สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel นะครับวันนี้เรามาเล่าสู่กันฟังเนาะเกี่ยวกับเรื่องของ การดูหมอลำนะครับ การดูหมอลำเนี่ย ดูให้เป็นดูอย่างไรนะครับแล้วจุดเริ่มต้นที่ผมเนี่ยชอบหมอลำเนี่ย มันมาจากอะไร มันมี inspiration อะไรนะครับ วันนี้เราจะมาพูดหมดเปลือกเลยนะ ใครที่กำลังรับฟังแอดดิวอยู่นะครับ อยากจะบอกให้แม่ๆทุกคนได้รู้เลยนะครับว่า ศิลปินหมอลำ คืออาชีพที่ มีเสน่ห์มากๆนะครับทุกคนที่เป็นศิลปินหมอลำเนี่ย จะมีเสน่ห์เฉพาะตัวแตกต่างกันไปนะโดยเฉพาะ วงที่แอดชอบก็คือวงเสียงวิหค หมอลำเสียงวิหคคือตอบโจทย์แอดดิวมากๆในเรื่องของหมอลำคนรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้ว่าหมอลำวงอื่นไม่ดีนะ เพียงแต่เราจะหยิบยกวงนี้ขึ้นมาเพราะว่า เราเนี่ยชอบเป็นพิเศษ หนึ่งในเรื่องของการเป็นผู้ให้ของบอส บอสนกพงศกรบอสนุ ให้โอกาสคนครับ แล้วก็ยังมีเรื่องราวดีๆอีกหลายเรื่องที่ เรายังไม่รู้เกี่ยวกับคนในองค์กร หมายถึงเรื่องดีๆนะครับยังมีอีกเยอะมากมายที่เขา ไม่ได้เอามาเผยแพร่ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า ปิดทองหลังพระอะไรประมาณนี้ การปิดทองหลังพระเนี่ย บางครั้งเขาไม่จำเป็นที่ต้องให้สื่อรับรู้ นะครับแต่บางครั้งสื่อก็ไปทำข่าว เขาก็เลย มีชื่อเสียงและก็เป็นที่โด่งดัง ทำให้คนรู้จัก กับสิ่งที่เขาทำเขาสร้างในทุกๆวันนี้นะครับ หมอลำวงอื่นๆก็ด้วยเช่นกันก็จะมีเสน่ห์แตกต่างกันไปอย่าง วงแรกที่แอดไปดูเนี่ย ก็คือวงระเบียบวาทศิลป์นะครับไปดูรู้สึกว่าเอ๊ะเมื่อก่อนเรารู้สึกเฉยๆเนาะ เราไปดูเพราะว่ามีเพื่อนพาไป แต่พอไปดูแล้วเราเห็นแบบ production นะครับแล้วก็ แสงสีเสียงต่างๆแล้วก็การลงทุนของหมอลำรู้สึกว่าหมอลำเนี่ยสมัยนี้เป็นอะไรที่ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าใช้ทุนเยอะแล้วก็ตัวศิลปินเองค่อนข้างที่จะมีความสามารถแล้วก็ใช้พลังใช้ inner แล้วก็รวมถึงการแสดงนะครับทุกคนตั้งใจ ทำผลงาน สิ่งที่สำคัญที่หมอลำทุกวงมีคือ ความสู้ชีวิต เขาสู้ชีวิตมากๆครับ เบื้องหลังบางท่านเนี่ยนอน กลางดินกินกลางทรายนะครับนอนตรงไหนนอนตรงนั้นแต่งหน้าตรงไหนก็ตรงนั้นเลยตรงที่รกๆนะครับตรงที่คนเดินไปเดินมานี่คือเบื้องหลังนี่คือความวุ่นวายในเบื้องหลังแต่เบื้องหน้าที่เห็นคือมืออาชีพคือ professional เราอยากให้เห็นถึงการทำงานว่าบางครั้งเนี่ย การเป็นหมอลำไม่ใช่ว่าจะสบายนะ เขาตั้งใจเพื่อที่จะให้แฟนๆมีความสุข เขาตั้งใจที่จะ entertain พวกเรานะครับ เราคอหมอลำเนี่ย เราก็รู้สึกยินดีและดีใจกับสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จ ในเมื่อเรายินดีกับ หมอลำทุกสายอาชีพเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ย อิ่มอกอิ่มใจกับศิลปินที่เรารักอย่างยกตัวอย่างนกพงศกรนี่ก็คือบุคคลที่แอดดิวชอบแล้วก็รักรักในความเป็นผู้ให้นะครับชอบตั้งแต่ตอนที่ ไปรับ น้องอาอายมาละ มาเป็นลูก ก็เลยมองว่าเด็กคนนี้จะนำพาเสียงวิหค ไปจุดสำเร็จนะครับ แล้วทุกวันนี้น้องอายก็ทำได้ก็เป็นที่รักของพ่อยกแม่ยก น้องอาอายก็มีแฟนคลับมากขึ้น ทำให้ตัวเราเองเนี่ย โดนตกไปด้วยแล้วก็หลงรักน้องอาอายไปด้วย แล้วก็มองว่าเสียงวิหคเนี่ยจะเป็นหนึ่งในใจของเราที่เราติดตามนะครับที่เรา จะต้อง ดู story เขาตลอดเวลาดูการอัปเดตตลอดเวลาทุกวันนี้ก็ดูจาก บ่าวเบิร์ดนครินทร์มาอัปเดตบ้างนะครับ story ต่างๆเรื่องราวของ แฟนเพจนกพงศกรหรือนกพงศกรก็จะมาอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอามาเล่าสู่กันฟังเพื่อแชร์สิ่งดีๆให้กันและกันนะครับเพื่อได้เห็นมุมมองด้านดีๆของเหล่าศิลปิน เสียงวิหค นะ ส่วนวงอื่นๆเราก็จะทำบ้างเป็นประปรายนะครับแล้วก็จะ มีประเด็นอะไรต่างๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อไม่ให้ตกเทรนหรือตกข่าวสารแต่ก็เชื่อว่ายังมีสื่ออีกหลายสื่อนะครับที่เขาอัปเดตแล้วก็ไปติดตามกันได้เนาะชอบใครชอบมันชอบคนไหนก็ไปดูคนนั้นนะครับหรือใครชอบช่องของแอดก็มาดู แอดบรรยายก็ได้แอดก็จะวิเคราะห์แล้วก็มาพูดถึงศิลปิน นะไม่ว่าจะเป็นนกพงศกรลำไยไหทองคำยูกิเพ็ญผกานะครับน้องอ๊ะอายหรือใครที่อยู่เสียงวิหค หรือเต้าหยองหรือใครก็แล้วแต่นะครับเราก็จะมา เล่าสู่กันฟังนะกับประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อ ให้พ่อยกแม่ยกเนี่ยไม่ตกเทรนนะครับไม่ตกเทรนประทานโทษครับไม่ตกเทรนแล้วก็ตามกระแสตลอดนะ แม่ๆหลายคนแอดดิวเชื่อว่าไม่ตกเทรนหรอกนะเพราะว่าติดตามตลอดอยู่แล้วล่ะ <laughs> ใช่ไหมครับเพราะว่าเราจะเห็นได้จากข้อความบ้างเห็นได้จาก การติดตามบ้างนะครับแล้วก็เชื่อว่าแม่ยก เขาไวมากๆครับข้อมูลเขาฉลาดมากๆแล้วเขาก็ รักใครรักจริงถ้าเขารักเสียงวิหคเขาก็ติดตามจริงๆนะพวงมาลัยน้ำใจต่างๆที่มอบให้กับศิลปินอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆที่ศิลปินเนี่ยควรจะรักษาตรงนี้ไว้ก็เหมือนกับเป็นการที่แลกเปลี่ยน นะ เสียงวิหคให้สิ่งดีๆให้ความสุขแม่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 ก็ ให้พวงมาลัยน้ำใจเพื่อเป็นทิปขวัญและกำลังใจในการทำงานเพราะเขารู้ว่าหมอลำ ต้องเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนนะครับโอ้โหกว่าจะทำนู่นทำนี่เสร็จนะครับทั้งฉากทั้งอะไรเอ่ยต่างๆมันเหนื่อยมากๆนะครับ เราเข้าใจนะเราก็เอามาเล่าสู่กันฟัง อ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็คือจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องหมอลำที่แอดดิวชอบอะไรก็คือเสียงวิหคนะ เสียงวิหคเนี่ยถามว่าเราดูแล้วเรารู้สึกอย่างไรครับเราก็รู้สึก ชอบรู้สึกว่า อยากให้ เห็นเสียงวิหคเนี่ยมีการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆไปเรื่อยๆและก็คิดว่าเขาสามารถไปได้อีกเรื่อยๆในเรื่องของความสามารถแล้วก็ตัวแสดงบทบาทนะครับ production แล้วก็เรื่องของอาทีมงานที่มีคุณภาพ การทำงานที่ professional ที่มีมากขึ้นยิ่งๆขึ้นไป เราคิดว่าทุกอย่างมันมีการพัฒนาได้ครับแล้วก็เชื่อว่า ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ประสบการณ์ของคนทำงานด้วยและองค์กรเนี่ยการทำงานเนี่ยคือทำงานเป็นแบบครอบครัวเลยนะ คือทุกคนช่วยกันนะครับทุกคน เรียนรู้ที่จะ แก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองนะครับ พอผิดพลาดปุ๊บทุกคนก็จะ ปรับปรุงแก้ไขเพื่อพัฒนาตัวเองต่อไปบางครั้งอาจจะเจออุปสรรคดราม่าต่างๆเข้ามาเนี่ย แอดดิวอยากจะบอกนะครับว่าขอให้มันผ่านไปเถอะนะเพราะว่า วงการบันเทิงวงการหมอลำศิลปินทุกคนเนี่ย เจอดราม่าทุกองค์ องค์กรครับทุกทุกวงการทุกองค์กรเจอดราม่าหมดนะไม่ว่าจะเป็นองค์กรไหนเป็นเป็นเรื่องปกตินะครับเหมือนสื่อที่คู่กับศิลปิน สื่อทำข่าวศิลปิน ศิลปิน ก็ต้องคู่กับสื่อใช่ไหมครับศิลปินเจอดราม่าสื่อก็เอาไปตีข่าวเอาไปเล่นข่าวแต่จะเอาไปตีข่าวในทางที่ดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่จรรยาบรรณของนักข่าวถูกไหมนะเราก็ต้องเข้าใจตรงบริบทตรงนี้ด้วยแต่ถ้าเราเข้าใจในตัวศิลปิน เราก็จะไม่ทำร้ายศิลปิน ถูกไหมครับเราก็จะให้เกียรติศิลปินถ้าเรารักศิลปินจริงๆนะอย่างเสียงวิหคเนี่ยบอกเลยและกล้าพูดตรงนี้เลยนะครับว่าอย่างแอดดิวทำสื่อเสียงวิหคมานานไม่เคยคิดทำร้ายหรือทำลาย หมอลำเสียงวิหค มีแต่จะช่วยผลักดันแล้วก็พัฒนาวงองค์กร ให้เขาไปให้ไกลที่สุดโดยการ ใช้เสียงของเรานะครับ พูดเพื่อให้ทุกคนที่รับฟังเนี่ย รู้ว่าหมอลำ ของอีสานเนี่ยมันเจ๋งขนาดไหน หมอลำทางภาคอีสานเนี่ยมันแจ๋วขนาดไหนครับเพราะว่าอะไรครับเขาเอาวัฒนธรรมประเพณีภาคอีสานไปเผยแผ่ให้ชาวโลก นะครับเวลาคนเข้ามาดูหมอลำเนี่ย ผู้หญิงไทย มากับผัวฝรั่ง มาดูหมอลำเนี่ยคนต่างชาติเขาเอ้ยไม่เคยเห็น อันนี้คือเวทีอะไร เวทีหมอลำเป็นยังไง แต่ฝรั่งสามารถเต้นได้ม่วนได้ฝรั่งก็มีความสุขแล้วนะครับ นะบางท่านเป็นโรคซึมเศร้าก็หายเลย นะครับก็มีเหมือนกันเพราะว่าม่วนมัน แล้วก็สะใจ หมอลำเนี่ยมีความม่วนมันมากกว่าลิเกนะครับลิเกคือ อ่าแม่ยกเขาก็จะชอบดูนะอันนี้คือไม่ชอบเต้นแต่ชอบดูแต่หมอลำเนี่ยทั้งเต้นทั้งดูได้ทั้งมีความสุขได้แล้วก็ระบายได้ปลดปล่อยได้มันก็เป็นการ entertain อย่างหนึ่งนะสำหรับตรงนี้นะครับแอดดิวเชื่อว่าทุกคนคนที่เป็นคอหมอลำหรือสายหมอลำเนี่ย จะชอบ องค์กรของเสียงวิหค นะครับเพราะว่าองค์กรของเสียงวิหคเนี่ยตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ในเรื่องของแสงสีเสียงแล้วก็ในเรื่องของ ความน่ารักของพ่อจ๋าลูกจ๋าในเรื่องของความแปลกใหม่นะครับและล่าสุดก็ วงหมอลำซิ่งนะครับที่นกพงศกรกับ ดอกเหมยนะไปออกคู่กันก็เป็นอะไรที่ น่าประทับใจมากๆครับยังไงก็ขอให้ ผลิตผลงานดีๆอย่างนี้ออกมาสู่สายตาสาธารณชนต่อไปแล้วกันนะครับวันนี้แอดดิวขอแค่นี้ก่อนถ้ามีอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปแอดดิวได้เสมอนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ